วันนี้เป็นวันที่16มิถุนายนพุทธศักราช2559วันพรุ่งพรุ่งนี้เป็นวันพระองค์พาเสด็จนะพี่น้องลูกหลานศรัทธาญาติโยมรับเสด็จผูกก้อนเพราะว่าท่านจะได้สมโพธพระพุทธปฏิมา ที่พระศีหาสายญาติพระพระนอนหรือพระปรางปรินิพานที่ท่านสร้างมาหลายปีแต่ปีนี้คงจะสมโพธิให้เข้าฉลองงานเสร็จบริบูรณ์ทุกอย่างแล้วกระทูลเชิญพระองค์พาสเสด็จแล้วก็เจ้าพระคุณสมเด็จมหามุนีวงศ พัดราชสบพิษเป็นผู้เป็นองค์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนพระเสียรของพระพุทธปฏิมาวันพุ่งนี้วันที่17ตอนบ่ายประมาณทักบ่าย3-4มสีโมงเย็นแต่หลวงพ่อคงจะวันนี้คง,งจะขึ้นไปดูไปดูงานงานความพร้อมของงานกับลูกหลาน แล้วก็วันวันที่สนะิบเจ็ดท่านเจ้าภาพคุณปิยวรรณคุณอูดคุณปิยวรรณมาในมนต์หลวงพ่อจะไปถวายของที่ระลึกกับพระองค์พา,เ,าเจ้าท่านจันชาลีจะเป็นผู้อมอบอ,อะไรหมบปฏเดอ,อะไร ของที่ลึกแต่หลวงพ่อจะเป็นผู้มอบพระพุทธปฏิมาพระพุทธรูปเล็กถวายองค์พาวันที่สิบเจ็ดวันวันวันก่อนคุณปิยวันมานิมนต์หลวงพ่อเกิดคราวก่อนเขาเหมือนกันนะสม,สมเด็จพระเทพสเสด็จเปิดสงฆ์พอด พระเจดีภูกอนแต่หลวงพ่อก็ได้ถวายของที่ระลึกกับพระเทพ <c oughs> ในคราวนั้นครั้งนั้นถ้าพูดมาเนี่็โอ้หลายปีแล้วนะป่าจะเข้าสิบปีจะ,ะมั่งหลายปีแล้วแต่วันนี้ก็วันพุ่งนี้แต่ท่านก็ฉลองไปเรื่อยๆนะน,นี่บนกูบายจาร์พระเถระมาแสดงธรรมเป็นเป็นภาคๆไปภาคเรือ ภาคตะวันออกเสียงเหนือภาคก,กลางภาคตะวันออกภาคใต้แต่หลวงพ่อจะเป็นองค์แสดงธรรมเย็นของวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบมิถุนานะแต่วันนั้นงานของหลวงพ่อรู้สึกว่าจะหนักหนาสาหัสอยู่นะศรัทธาญาติโยมคือตอนเช้าหลวงพ่อจะได้ไปฉันที่ขอนแก่นงานของ นายกอบอจอพ่อของพ่อตาของเสียโตถ้าหลงพ่อไม่เจ็บไม่ป่วยนะคงจะไปวันเกิดพอตันก็มีพระคุณพระคุณพระคุณต้องทดแทนอย่างที่วาดท่านได้ถวายสร้างสะพานที่ถวายเมื่อกี้เนี่ยพร้อมขอบครัวของท่าน หมดไปหลายเงินเหมือนกันนะอย่างที่พวกเราได้รู้ได้ทราบนะหมดไปเกือบล้านนะอันนี้ก็คือเจ้าภาพครอบครัวเนี่ยหลวงพ่อก็คงจะได้ไปร่วมครูบาอาจารย์ฟังองค์เขาก็ในมูลพระมากอยู่นะก็มีท่านเจ้าคุณมัดโผที่สมพรนะเจ้าคุณราชประาราังการเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะหลวงพ่อก็เป็นผู้เข้าไปร่วม แล้วก็กลับมาก็กลับมาจะขึ้นภูกร้อ,อีกวันที่ยนะี่สิบแลลูกหลานนะพอหลวงพ่อมองดูอายุสังขารของหลวงพอ่พอหลวงพ่อโอ้ไหวหรือเปล่านะก็มองดูเหมือนกันนะอัน <c oughs> นี้แหละคือบางทีบางสิง่งบางอย่างโลกนะให้พวกเราดู สิ่งไหนบางทีมันไม่ชอบใจแต่เหตุผลมันลงตรงนั้นเราก็ต้องได้ทำจะให้ชอบใจซะก่อนจึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปไม่ได้รมันยากเกิดมาในโลกนี่ถ้าอย่างนั้นก็คงไปเกิดองค์คนเดียว <c oughs> ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับใครอพออยู่คนเดียวก็อีกลแล้วทีนี่ยว้าเวอ้าว้างียบเหงาเศร้าซึมอีกพอวยไรเพอมันคิดมากค่ะ <c oughs> นี่แหละอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรเพื่อนฝูงให้ระวังวาจาให้พวกเราจำเอาไว้อยู่คนเดียวให้ภาวนาให้มากอย่าไปคิดปุงฟุง้งถ้าคิดปุงฟุ้ง่ะเป็นบ้าไอ้่ง่ายๆนะเพราะอะไรเพราะมันเอาไม่อยู่ถ้ามันปุงฟุง้งมันฟุ้งไปทำไม ต้องใช้ปัญญาตล่อมหรือปรามปรุงไปทำไมาคิดว่าจะตายไม่เป็นอย่างนั้นใชยแม้ใจแต่ว่าคิดว่าจะแก่ตายไม่เป็นอย่างนั้นใชยแม้ใจต้องปรามตัวเองนะถ้าปรามตัวเองเลยแต่นี่มันก็หดเข้ามาลนะอใช่ในหน้าที่เดี๋ยวนี้คืออะไรหนที่อยู่คนเดียวอย่างนี้คืออะไรหน้าที่ของเราเดี๋ยวนี้คืออะไรมันย้อนเข้ามาหาตัว ตัวใจตัวผู้รู้มันไม่ปุงไม่ฟุ้งน่ะนี่แหละมันเกิดจะเข้าสู่ความสงบเพราะนั้นท่านอยู่คนเดียวให้ระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพวกเราไปที่ไหนก็ตามไปเมืองนอกเมืองนาไปเรียนหนังสือไปธุระทำธุระอะไรก็ตามถ้าไปเลยไปหาปิกิดปรุงฟุ้งหมดท่าเลยนะเสียหลักเลยเสียหลักเพราะนั้นเราต้องเอาหลักทำ เอาหลักธรรมเข้ามาจิตทางด้านจิตใจใบังคับให้อยู่กับตัวเองให้พุโทโธอย่างเดียวอันนี้ก็คือการอยู่องค์เดียวคนเดียวต้องระวังอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรกับเพื่อนฝูงการจะพูดจาพาทีอะไรออกไปต้องคิด <c oughs> มันจะคบกระทบกระเทอือนไหมมันจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของเขาไหมหรือมันจะเกี่ยวข้องกับ สวนรวมสวนกลางส่วนใหญ่ไหมจะทําให้เสียหายไหมสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องได้คิดนะได้คิดเหมือนกันแต่บางสิ่งบางอย่างเราหลีกเลี่หนีไม่พ้นหนีไม่ได้จุดนี้ต้องไปตรงนี้ถึงจะผิดก็ต้องยอมรับผิดแล้วว่ามันต้องจําเป็นจะต้องได้พูดจะต้องชี้แจงในจุดนี้อันนี้มันจําเป็นถ้าเราพิจารณากล่นกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลแล้วนะ แต่ถ้าพูดไปแล้วพูดไปถแต่พูดไปเสียหายพูดตรงอยู่ถูกต้องแต่มันเสียหายเสียหายแนละ้วมันแก้ไม่ได้นะเสียเพื่อนเสียหูงเสียครูบาอาจารเสียหมู่เสียเพื่อนนะตลบพูดไปเนะี่ยถึงจะอยากพูดเปิดเผยความจริงขนาดไหนเราก็ต้องอดไว้ก่อนเพราะมันจะเสียหายความหายเนะมีอยู่ข้างหน้าเราจะไปพูดทําไมถ้าพูดขึ้นมาแล้วเอาช่างน้ําหนักดู พูดก็ไม่พูดอันไหนได้ประโยชน์มากกว่ากันถ้าเราพูดไปได้ประโยชน์มากกว่าเอออันนั้นเราก็พูดแต่เราพูดไปแล้วเสียหายเราพูดไปทําไมพูดไปแล้วเสียหายสิ่งเหล่านี้ก็มันต้องใช้ปัญญาใช้ปัญญาเหมือนกันนะคณะาทรรมญาติโยมพระเนรลูกหลานนะแต่ถึงยังไงก็ตามเราเราเกิดมาในโลกนี้ก็อย่างที่หลวง,งพ่อหลวงตาได้พูดให้ฟังนี่แหละ มันมีมากหลากหลายเหลือเกินนานาจิตตังนานาทัศนะในความคิดความเห็นจะไปไปทางหนึ่งมันก็เสียทางหนึ่งไปทางหนึ่งมันก็เสียทางหนึ่งแต่จะให้ได้ทุกอย่างทุกทางเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไปอย่างที่หลวงพ่อไปเอาหลวงพ่อพูดให้ฟังไปทุนไปนี่ไปนี่มันก็ได้ชุมชนสังคม แต่สุขภาพของเราลน่ะใช่ไหวไหมเผเผอตัวเองตายก่อนเพราะอะไรเพราะมันเหนื่อยมันเพลียมันหิวโหวยฮะเพราะอะไรเพราะไม่ได้พักผ่อนนี่มันเสียไหมจุดนี้มันก็เสียนะแต่มันได้ไม่ได้นะี่สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงเราต้องมองมองมองท่านมองเรามองเขามองเรามองตนเองด้วยนะอย่างคนโบราณ แต่เราก็ไม่อยากจะพูดคำนี้ออกไปพระมันพูดคำนี้ออกไปบางทีมันเสียหายแต่มันก็เป็นพูดเป็นแนวความคิดอีกเหมือนกันคนโบราณเขาบอกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดตามให้จริงเราต้องดูอีกเหมือนกันจุดนี้นะเอ็นดูเขาคล้ายๆว่าสงสารเขาแต่พอเราสงข้อไปแล้วเราตายแลยจีพายเลยเพ้อเพอเพอขาคุกเขา,ขาตารางอีกต่างหาก เผลอๆหลุมจมจิบหายอีกต่างหากเ่ยอันนี้เสียงเราเนี่ยมันก็ต้องอย่างที่หลวงพ่อได้พูดให้ฟังต้องแบ่งแบ่งเส้นพิจารณาเสียหายไหมได้ไหมได้ใครเสียใครถ้าว่าได้เปรียบเขาเกินไปก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเราเกิดมาในโลกไปเอาเปรียบเขาคนมากเกินไปเราก็ไม่ควรจะอยู่กับโลกเขา <c oughs> แต่เสียเปรียบพราะจนเกินไปก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะเราเกิดมาในโลกนี้าต้องพึ่งพาอาศัยกันเขาจะเอาเปรียบเราอย่างเดียวก็ไม่น่าจะถูกต้องนี่แหละ <c oughs> อันนี้ก็คือการอยู่ด้วยกันการวางตัวการพึ่งพาอาศัยกันสรุปแล้วก็คือให้มีการยืดหยุ่นหากัน มีเมตตาต่อการการอยู่เพื่อนมนุษย์อยู่ด้วยกันถ้าเอาเอาแต่ใจตัวเองว่าข้าไปเจ้าเนี่ยพูดถูกคิดถูกพูดถูกดันพลังอย่างเดียวหัวชนฝาอย่างเดียวไม่ยอมฟังใครเลยใครก็อยู่ด้วยยากเหมือนกันนะใครก็อยู่ด้วยยากเพราะอะไรเพราะว่าไม่ยอมไม่ยอมฟังใครไม่ยอมเอเอ เมตตาสงเคราะห์อนุเคราะห์ใครไม่ยืดหยุ่นต่อกันการอยู่ด้วยกันมันต้องมีการยืดหยุ่นนะบางทีเราก็ผิดก็มีบางทีเขาผิดก็มีแต่เมื่อเขาผิดเขาเจตนาไหมเราทำเนี่ยเราเจตนาไหมถ้าเราเจตนามันก็ไม่ดีเอารัดเอาเปรียบเขาแกล้งตั้งใจทําให้เขาเดือดร้อนเจตนานะไม่ดีมันเป็นบาปอากุศลในจิตใจของของเรา ลึกๆแล้วนะแปลว่าคิดไม่ดีแล้วในเมื่อเราคิดไม่ดีการกระทำออกไปมันก็ไม่ดีเพราะมันคิดผิดการพูดออกไปมันก็ไม่ดีพอเราเพอคิดแล้วคิดแล้วยังคอยพูดเพราะนั้นเรื่องคิดนี่สสำคัญการที่จะระวังความคิดได้จะทำอย่างไรไม่มีอย่างอื่นนอกจากสมาธินอกจากสมาธิของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะจะเข้ามา เป็นเครื่องหลังวัดแล้วเป็นเครื่องจับในใจของเราเมื่อทําจิตใจของเราเน่งจิตใจของเราเน่งผ่านความเน่งผ่านความสงบในเมื่อผ่านความสงบจิตใจเอาอยู่แล้วะเราจะฝึกยังไงเราจะให้มันฝึกคิดไปคิดไปทางไหนเหมือนกับควายป่าเรืองควายของเราเนี่ยเรามียังไม่ได้ฝึกมันมันจะจับมาไถนานได้หรือไม่ได้ มาใจเกวียนได้ไหมไม่ได้เพราะอรเพราะเรายังไม่ได้ฝึกมันจากนั้นเราก็พยายามอพอมันดูมันมีกําลังพอที่จะทํางานได้เราก็จับมาเนจับมาสนตะภายมันโอ้โหก่อนที่สนตะภายได้เนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วกันสนตะภายยากเพือเพอมันจะสู้คนขวิดคนอีกเขาจะต้องสนตะภายแต่ <c oughs> สมัยตัวมันยังเล็กๆอยู่ จากนั้นพอสนตภายเสร็จแล้วก็ฝึกแลยท่านฝึกให้มันเดินตามฝึกให้มันไปข้างหน้าแล้วก็ฝึกใช้เชือกให้กระตุกให้มันไปทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังพอเสร็จแล้วก็เอาเข้าล้อข้าเกวียนเลยท่านฝึกนะผลที่สุดมันก็ทําการทํางานได้นี้ก็เหมือนกันใจของเรานะ ใจของเราไม่ได้ฝึกปล่อยปละละเลยใจไม่ไม่เคยเป็นสมาธิเสียเลยใจปล่อยอิสระแล้วทีนี่นเราจะนำใจให้มันคิดมันก็คิดเลยเปื่อยของมันมันมันเอาไม่อยู่ทีนี้ถ้าหากว่าใจของเราฝึกนำมากำหนดลมหายใจเลยใครเขา่าจับมันมาเลยจับใจของเราเข้ามามาฝึกเลย จับใจของเราให้มาฝึกกับสมาธิกําหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทพุทโทพุทโทมันก็ทะเลถลายไปอีกเหมือนกับเราจับบัวควายอย่างที่ว่านะประยองพองตัวกระโดดโลดเต้นฮะแต่ที่ยังไงเราก็คิดว่าต้องฝึกไว้ต้องนํามาฝึกถ้าไม่ฝึกนันเป็นควายป่าไปนะมันไม่ดีแน่เราก็ต้องจับไว้มากฝึกหายใจเข้าพุทธหายใจออกโทพุทโทพุทโท เลือกให้มีสติอยู่กับตนเองเราเคลื่อนไหวยังไงให้มีสติการเคลื่อนไหวของเราเรานึกคิดเรื่องอะไรเราให้มีสติสติคือเชือกนะเชือกมัดมัดมัดวัววัดมัดควายเชือกอันนี้ผมคือเหมือนกันสติคือมัดตัวผู้รู้คือใจจะให้มันคิดไปทางอื่นตัวผู้รู้นามาทมตัวนั้นมันประยองพองตัวมันกระโดดโลดเต้น เราเอาสติเขาไปจับยึดมันก็วิ่งไปขาดสติเอาจับมาอีกเสื้อขาดกลับมาดึงมาอีกผลี่สุดหลายครั้งต่อหลายหดนะเรามีความพยายามอยู่เหมือนกับเราฝึกสัตว์เนี่เรามีความพยายามอยู่มันไม่เหลือวิสัยนะลวกเราท่านทั้งหลายนะพระเนนลูกหลานนะพอฝึกเข้าไปมากๆเข้าไปเอาสติจับมันอยู่เลยไนะอคุ้นเชื่องเขาเลย พอจิตใจของเราเน่งสงบอ่าเป็นหนึ่งทนี้เราจะคิดเรื่องอะไรเลยอ่มันจึงจะมีเหตุมีผลเมื่อคิดไปแล้วการกระทําออกไปมันถูกต้องไหมที่การกระทําของเราเนี่ยเออและการพูดของเราเหมือนกันมันถูกต้องไหมที่เราพูดออกไปนี่ยนี่แหละสรุปแล้วก็คือต้องฝึกซะก่อนมีสติสัมปชัญญะฝึกใจของตนเองซะก่อนถ้าเราไม่ได้ฝึกจุดนี้นะเออ มันจะปล่อยไปตามเออละเหยลอยลงไปเลยบางทีคือกิเลสลาคะเข้ามา,าควบคุมกิเลสเราก็คิดไปทางกามัลาคะเน่าหลักผลในสุดไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่วแล้วมันกัดดะไปหมดเลยไม่ฟังคําใครเลยเ,เพราะเ,าเพราะความรักเข้ามาเพราะความโกรธเข้ามาก็เหมือนกันไม่ได้ดูตามาตาเหลือไม่ได้ดูพ่อแม่พี่น้องปูย่ย่าตายาย ทั้งด่าทั้งถีบทั้งเตะทั้งอะไรมีอะไรอยู่ใกล้กันคว้ามามีดมาปืนมาเ,เพราะอะไรเพราะใจของเราไม่ได้ฝึกในเมื่อใจไม่ได้ฝึกใจมันไปตามอารมณ์กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะโมหะมันหลงอยู่แล้วนะโมหะคือความหลงครอ,อ,อบคุมอยู่ตัวโมหะตัวนี้แหละ มันอยู่ในจิตใจมันหลงซะก่อนมันจึงโกรธมันหลงซะก่อนมันจึงโลภมันหลงมันเชียก่อนมันจึงรักถ้าหาว่าไม่หลงมันจะไม่โลภไม่โกรธไม่ไม่รักไม่ชังนี่หลเพราะะนั้นในหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านว่าพระอรหันต์เท่านั้นที่จะตัดกิเลสตัวความหลงได้ ตัวอวิชชาคือความหลงได้พระอนาคาเนตัดแต่ได้แต่กิเลสราคากะกระทสะราคะคือความกำนัดยินดีรักสวยกกรักงามกระเด็นออกจากใจของพระอนาคามีแล้วก็เลสกิเลสโทสะคือความกโกรธโมโหโกธาเงุ่นงานกระเด็นออกจากใจของพระอนาคามีแต่กิเลสโมหะ ความหลงในตัวเองความหลงในเรื่องต่างๆมันยังติดอยู่ในจิตใจยังเป็นพระนาคามียังมีความหลงละเอียดอยู่ในจิตใจเพราะนั้นท่านตายไปท่านมรณาภาพลงไปพระนาคามีมรณาภาพลงไปท่านยังเข้าสู่นิพพานไม่ได้นะเพราะยังมีกิเลสมโหหะอยู่คือความหลงอยู่อวิชชาย,ยังอยู่ในจิตใจของท่านอยู่ ท่านจะต้องขึ้นไปชำระหยุดชั้นพรมชั้นพรมห้าชั้นชั้นที่อยู่ของพระอนาคามีเนอะพระชั้นพรมห้าชั้นอวิหาอัตปาทุตสาทุตเสียกนิฐานพรมพระอนาคามีจะขึ้นไปอยู่ในจุดนั้นจะนั้งไปชำระไปชำระในจุดนั้นให้ครัว่าไปภาวนาไปกันกรองไตรตรองให้สะกดจากนั้นท่านรู้แจง้งเห็นจริงอ ใจของท่านหลุดพ้นจากนั้นจัดใจของท่านหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสท่านเข้าสู่นิพพานเลยพระอนาคามีจึงไม่ลงมาเหยียบโลกวัฏสงสารนี้อีกพอขึ้นไปแล้วไปอยู่พรมออกจากพรมก็เข้าสู่นิพพานนี่แหละอันนี้ก็คือหลักธรรมคาสอนของพุทธะพระพุทธศาสนาประทานให้ลูกหลานพระคณะสัทธาตาาาิโยมทุกคนนะ เรื่องฝึกจิตฝึกใจนะเป็นสิ่งที่จําเป็นสําคัญถ้าคนไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจปล่อยจิตปล่อยใจก็อย่างที่อย่างที่หลวงพอ่อได้พูดเปรียบเทียบให้ฟังว่าเหมือนกับวัวป่าควายป่าหรือวัวควายที่เราไม่ได้ฝึกเอามานะเนี่ยมาใช้งานผนละที่สุดก็เนะเป็นควายป่าเป็นควายเถื่อนป่าเถื่อนมีแต่ความดุร้ายแหละจีนใจของคนเราก็เช่นอย่างนั้นเหมือนกันนะนะเพราะนั้นเราต้องพยายามฝึก ฝึกจิตฝึกใจฝึกยังไงก็ต้องฝึกตามแนวแถวพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำบอกกล่าวอันนี้นเป็นหนทางเป็นหนทางที่ถูกต้องเป็นหนทางแห่งความร่มเย็นเป็นสุขสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรน,นั่นีนะ สัพพารองคาวินิมุตโตสัพพันตตาพระวจิตโตสัพพเวรมติกันโต วันสัตุมาเตภาวาวันตาไรโยสุขีทิทยยุโกภาวาภิวันตานาสีิตานิจังบุตปคาปา,ายยินอโจิตตา อายุว uh ันโนสุข so ันภาลายุโรภาลาโดทีโรวันนโดปฏิภาณโดสุขสสดาตาเมธาวีส so ุขังสวัสดิคตติอายุน ja ัตธวาพลังวันนางสุขังจาปฏิภาณโด ดีขายุยาสวะโหตียาทายาทุปปะสติติพวัตุสัพมังกาลังรังคันตุสัพเนวตาสัมบาบุทธานุภาเวนัสดาสดิพวันตุเต ภาวะตุสัพมังกาลังราคันตุสพัพเดวตาสามมาธมานุภาเวนะสดาโจติพะวันกุเตพาวะตุสัพมังกาลังราคันตุสพัพเดวตาสามปสังขานุภาเวนัสดา